ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีและผู้นำของประเทศมหาอำนาจอย่างรัสเซียเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งทางการเมืองหนึ่งที่อันตรายที่สุดในโลกไม่แพ้กับประธานาธิบดีของสหรัฐเลย การอารักขาปูติน หน่วยรักษาความปลอดภัยของเขาเป็นยังไงนะครับผมและแตกต่างจากหน่วย Secret Service ของประธานาธิบดีสหรัฐมากน้อยเพียงใด ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหน่วยงานที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวลาดิเมียร์ปูตินกันแบบหมดเปลือกเลยนะครับ และต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอยู่หน่วยงานเดียวเหมือนกับ Secret Service ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา แต่ปูตินเนี่ยเรียกได้ว่ามีกองทัพเป็นของตัวเองนะครับผมด้วยจำนวนกำลังพลที่รวมกันทุกหน่วยงานแล้วเนี่ยเกือบ 400,000 นายเลย ซึ่ง 400,000 นายเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้นับรวมอยู่ในกองทัพรัสเซียนะครับผมพวกทัพบกทัพเรือทัพอากาศเนี่ยอันนั้นเนี่ยสายบัญชาการก็จะเป็นของพวกทหารถูกไหมแต่กองกำลังที่เราจะพูดกันถึงเนี่ยขึ้นตรงต่อปูตินแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับหน่วยงานพวกนี้กันดีกว่านะครับถ้าพูดกันถึงนะครับผมหน่วยงานที่ทำหน้าที่นะครับผมให้ความปลอดภัยอารักขาและดูแลความสงบเรียบร้อย มันอาจจะมีอยู่หลายหน่วยงานมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่รับใช้ปูตินและรายงานขึ้นตรงต่อปูตินคนเดียวเนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่2หน่วยงานหลักๆ นั่นก็คือกองกำลังรอสกวาดิยาและหน่วยงาน FSO นะครับเรามาค่อยๆเจาะไปทีละอันกันดีกว่านะครับผมว่าไอ้2หน่วยงานนี้เนี่ยมันมีหน้าที่หลักๆยังไงและมีลักษณะพิเศษมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่รอสกวาดิยากันก่อน เพราะเรียกได้ว่ารอสกวาดิยาเนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยงานที่มีความเป็นกองกำลังกึ่งทหาร แต่ว่ารูปแบบขององค์กรของมันเนี่ยนะครับผม structure เนี่ยเป็นแบบกองทัพเลยนะครับรอสกวาดิยาหรือ National Guard of the Russian Federation ถ้าแปลกันตรงๆตัวเนี่ยนะครับผมก็คือกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเนี่ยแหละ ซึ่ง National Guard ของรัสเซียกับ National Guard ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหน้าที่คนละแบบกันเลยนะครับ National Guard ของสหรัฐเนี่ยนะครับผมจะทำหน้าที่เหมือนทหารทั่วๆไปเนี่ยแหละครับผมที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ แต่ National Guard ของรัสเซียเนี่ยมันมีความเป็นเจ้าหน้าที่มหาดไทยมากกว่านะครับผมก็คือดูแลเรื่องภัยความมั่นคง ต่อต้านการก่อการร้าย ข่าวกรองข่าวสารภายในประเทศ ดูแลความสงบเรียบร้อยตามชายแดน และดูแลความปลอดภัยตามสถานที่ต่างๆ ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับ เหมือนกองกำลังอะไรของนาซีเยอรมนีเลย เหมือนกับ SS เลยนะครับผมถ้าเกิดพูดกันในแง่ของ scope งานนะซึ่งกองกำลังนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่นอกเหนือสายบัญชาการของกองทัพรัสเซียหรือว่า Russian Armed Force ผู้บัญชาการของกองกำลังนี้เนี่ยนะครับผมจะรายงานขึ้นตรงต่อปูตินเพียงผู้เดียวเท่านั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีของรัสเซียและเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับกองกำลังนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมในปี 2016 ก็คือไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เอง โดยปูตินนะครับผมได้ร่างกฎหมายสร้างกองกำลังรอสกวาดิยามา ซึ่งหลายคนก็คิดว่าสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นการคานอำนาจกับกองทัพ และป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารภายใน และก็ได้มีการนะครับผมอัดฉีดงบประมาณให้กับหน่วยงานนี้เนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลและต่อเนื่องนะครับผมทำให้ในปี 2018 เนี่ยหน่วยงานนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นกองกำลังที่มีกำลังพลนะครับผมมากถึง 340,000 นาย แยกย่อยเป็น 84 หน่วยทั่วรัสเซียเลยนะครับผมก็ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้ปูตินเนี่ยแหละ และด้วยความที่หน่วยงานนี้เนี่ยเป็นกองกำลังที่เป็นกึ่งทหารนะครับผมแล้วก็ค่อนไปทางทหารเลยทำให้ยุทโธปกรณ์ต่างๆของพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็มีไม่แพ้กับกองทัพบกเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาวประเภทต่างๆนะครับผมมีหมดและไปจนถึงยานพาหนะทางทหารอย่างพวกยานเกราะเบาเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์อีกด้วยหน่วยงานนี้เนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็เป็นกองทัพส่วนตัวของปูตินที่ปูตินจะสั่งอะไรก็ได้นะครับผมภายในประเทศ แต่ถ้าเรามา scope ให้มันย่อลงไปกว่านี้เนี่ยมาพูดถึงหน่วยงานที่ทำหน้าที่นะครับผมเป็นบอดี้การ์ดให้ปูติน เวลาปูตินจะเดินทางไปไหนเวลาปูตินจะทำอะไร หน่วยองครักษ์ที่อยู่กับปูตินตลอดเวลา เฝ้าบ้านเฝ้าทำเนียบ และคอยติดตามปูตินเนี่ยหน้าที่เหล่านี้เนี่ยต้องยกให้กับหน่วยงานที่มีชื่อว่า FSO หรือ Federal Protective Service นะครับ ชื่อเต็มๆ อย่างเป็นทางการของหน่วยงานนี้เนี่ยคือ Federal Guard Service of the Russian Federation หน้าที่ของหน่วยงานนี้เนี่ยคืออะไรนะครับผมตามชื่อเลยเป็น Protective Service นะครับผมก็คือหน่วยงานดูแลความปลอดภัยของส่วนกลางนั่นเอง หน่วยงานนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้การอารักขากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในประเทศและการออกนอกประเทศนะครับผมก็จะติดตามพวกเขาพูดง่ายๆเนี่ยก็คือบอดี้การ์ดส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ทั้งหมดประมาณ 50,000 คนนะครับผมจะถูกแบ่งแยกย่อยเป็นหน่วยงานต่างๆ แต่หน่วยงานที่แยกย่อยออกมาและสำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเจ้าหน้าที่ชุดอารักขาปูติน ที่มีชื่อว่าหน่วย SBP หรือ Presidential Security Service นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าให้อธิบายง่ายๆเนี่ยหน่วยงาน SBP นี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับผมเรียกได้ว่าหน้าที่และองค์กรรูปแบบต่างๆเนี่ยแบบเดียวกันกับหน่วย Secret Service ของทางสหรัฐเลย ในหน่วยงานนี้ที่ทำหน้าที่เป็นองครักษ์ส่วนตัวให้ปูตินเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ 2,500 นาย ซึ่งถ้าพูดกันถึงแง่ของประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับผมหน่วยงานที่เคยทำหน้าที่เป็นหน่วยอารักขาให้ประธานาธิบดีของรัสเซียหรือโซเวียตในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่มีชื่อว่าเดฟยัตกาหรือ Nine Chief Directorate นะครับผมซึ่งเป็นหน่วยงานย่อยใน KGB ซึ่งปัจจุบันเนี่ย KGB ไม่มีอยู่แล้วนะครับผมหน่วยงานที่มาแทนที่เนี่ยก็คือ SBP นี้เนี่ยแหละ ซึ่ง SBP ของรัสเซียเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่เราบอกว่าคล้ายคลึงกับ Secret Service ของทางอเมริกามาก ก็จะมีการแบ่งเป็นทีมแยกย่อยเนี่ยนะครับผมหลายทีมเพื่อดูแลให้ความปลอดภัยนะครับผมปูตินในทุกระดับทุกมิติ อย่างทีมแรกเลยเนี่ยก็คือทีม Bodyguard เนี่ยแหละครับผม Bodyguard เนี่ยก็จะเป็นแก๊งคนใส่สูทที่ ดูแลนะครับผมเดินประกบปูตินไปในทุกที่นะครับผมเราก็จะเห็นได้เลยว่าโอเคคนนี้เนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นบอดี้การ์ดปูตินแน่นอน สายตาเนี่ยจะวอกแวกตลอดเวลาเพราะเขาต้องสอดส่องนะครับผมอะไรก็ตามที่เป็นภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้านายของเขาโอเค ทีมนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากเรามาที่ทีมที่ 2 กันดีกว่า ทีมที่2เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพราะเราอาจจะเรียกพวกเขาได้ว่าเป็น Secret Bodyguard นะครับผมอะไรคือ Secret Bodyguard Secret Bodyguard เนี่ยก็คือ Bodyguard ที่จะแฝงตัวไปอยู่กับกลุ่มมวลชนนะครับผมสมมติว่าปูตินเนี่ยมีต้องขึ้นแถลงการต่อหน้าสาธารณชนที่มีประชาชนมาดูนะครับผมเป็นจำนวนมากเนี่ยทีมนี้เนี่ยนะครับผมก็จะกระจายตัวเข้าไปอยู่ท่ามกลางฝูงชนนั้นแล้วก็ดูนะครับผมคอยสังเกตอะไรที่มันแปลกปลอมนะครับผมการขยับตัวท่าทางของคนเนี่ยหน่วยนี้เนี่ยจะถูกฝึกถูกสอนมานะครับผมให้มีความรู้ด้านจิตวิทยาอ่านภาษากายออกรู้เลยนะครับผมว่าใครเนี่ยประสงค์ดีประสงค์ร้ายกับทีมที่3นะครับผมก็จะเป็นทีมเหยี่ยวของปูตินนั่นเองหรือทีม sniper ครับทีมนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะเป็นทีมพลแม่นปืนที่ประจำอยู่ในจุดสูงต่างๆที่คอยดูแลสอดส่องภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นจากมุมสูงนั่นเองและทีมที่4เนี่ยนะครับผมเป็นทีมดูแลความปลอดภัยพื้นที่ทีมนี้เนี่ยนะครับผมจะได้รับงานมอบหมายหลักๆเลยเนี่ยก็คือให้ไปเตรียมพื้นที่ต่างๆที่ปูตินเนี่ยจะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจของเขานั่นก็รวมไปถึงการวางแผนเส้นทางการเคลียร์ตึกเคลียร์ที่การเตรียมความพร้อมที่พักอาศัยหากปูตินเนี่ยต้องไปค้างคืนที่ไหนนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยจะต้องเดินทางไปเตรียมสถานที่ล่วงหน้าก่อนที่ปูตินจะเดินทางไปเนี่ยระยะเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เพื่อทำการสแกน make sure เลยว่าตึกนี้เนี่ยไม่มีการวางระเบิดไม่มีภัยคุกคามอะไรก็ตามที่เป็นอันตรายต่อประธานาธิบดีของเขาและอีกทีมนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมย่อยหน่อยนะครับผมแต่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือทีมชิมอาหารนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะงงว่าชิมอาหารอะไรถ้าให้คิดตามเนี่ยก็เหมือนนะครับผมยุคของฮ่องเต้จีนเลยที่จะมีคนที่คอยชิมสำรับอาหารให้ก่อนฮ่องเต้จะเสวยนะครับผมเผื่อมีการวางยาใส่ลงไปในอาหารนะครับผมซึ่งถึงจะบอกว่าเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ชิมเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ชิมจริงๆแต่ว่าเป็นการเอาอาหารเนี่ยมาเข้าแลบเคลื่อนที่นะครับผมตรวจดูว่าในอาหารนั้นเนี่ยมีสารประกอบที่เป็นยาพิษหรือเปล่ากับทีมสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือทีมฝ่ายคมนาคมนั่นเองก็คือทีมที่จะเตรียมเรื่องรถลายานพาหนะต่างๆที่ปูตินต้องใช้งานในการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะครับโดยที่นะครับผมเวลาหน่วยงาน SBP นี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยปูตินแต่เพียงลำพังนะบางทีก็อาจจะมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วยยกตัวอย่างเช่นกองทัพหรือตำรวจในพื้นที่ด้วยก็แล้วแต่เหตุการณ์กันไปนะครับผมว่าปูตินเนี่ยเดินทางไปที่ไหนก็เนี่ยแหละครับทุกคนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับองค์กรที่ทำหน้าที่อารักขาและรักษาความปลอดภัยตัวของประธานาธิบดีรัสเซียอย่างปูตินนั่นก็คือกองทัพของเขารอสกวาดิยานะครับผมและบอดี้การ์ดส่วนตัวหน่วย SBP นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันไหมถ้าชอบกันยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับคลิปของเราหน่อยนะครับและถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวของหน่วยงานไหนหรือเรื่องอะไรก็ตามอีกเนี่ยก็สามารถ Request บอกกันมาได้เลยไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook Page ของเรานะครับผมเพจ History World โลกประวัติศาสตร์หรือ Direct Message มาหาผมได้ใน Instagram jetji นะครับผม JETJI ก็สามารถ Request ขอกันมาได้นะครับในวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ